สวัสดีครับพี่น้องพ้องไป มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพามากินนี่พี่น้องซุปบักมี่ ซุปบักมี่แล้วก็ แกงเห็ดพี่น้องแล้วก็ แกงขี้เหล็กใส่หนังหมูพี่น้องแล้วก็ไข่ต้ม เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่างสีเพิ่นไอ้ เฮ็ดงานเพิ่นพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง คือเก่าแนวแก่ข้าว ข้าวเหนียวเขาพี่น้องข้าวเหนียวสองกระสอบเลย ซื้อเพิ่นดอกพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้นึ่งข้าว มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ซุปบักมี่พี่น้อง โอ้ คือบ่ใส่พริกเนาะ แกงเห็ดเฟียงพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ขอมาเบิ่งกับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ไข่ต้มพี่น้อง ต้มไข่เป็ด แซ่บๆพี่น้อง ซื้อเพิ่นดอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้ ตรงนี้15 บาท 15 บาทพี่น้อง สามอย่าง ที่ร้านประจำ ร้านนั้นร้านลาบ อุบลพี่น้อง อันนี้กับข้าวถุงขายนะ บ่มีเวลาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง มันโดนเฮ็ดกับข้าวเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่วันหยุดหลังเลิกงาน จังสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ ต้มไข่เป็ดแซ่บๆเลย เติมจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับ พี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก่คาวนะครับเด้อ นะครับเนาะ ผักบ่มีพี่น้อง แซมกันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ บ่ได้ตัดต่อวิดีโอเลยพี่น้องมันมีเวลานะ เลิกงานมามัน ง่วงนอนพี่น้อง เฮ็ดงานโรงงานนะ ออกการดึกมาก เมื่อยขนาดพี่น้องเลย เสียงกันครับผม ปฏิทายยาวๆอยู่พี่น้องมันโทรศัพท์มันเต็ม โทรศัพท์เครื่องบ่ดีพี่น้อง จะ5 นาที 6 นาทีพอแล้วพี่น้องเนาะ อยากพี่น้องเพิ่นเบื่อ ผักถุงนี่พี่น้องเอ้ย ใส่คำนี้โหลด ซุปนี่ จำหนิเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะมากันไหม ผมกินเบิดแต่ว่ามันตายยากพี่น้องตาย โทรศัพท์มันเครื่องเต็มนะ มันโหลดโดนมัน เวลามันหน่อย ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม